บรรยากาศตลาดหลักสามจะเป็นจังซี่แหละครับยามมื้อเช้ามา มาเลือกเอาโลด อยากได้ปลาโจกบ่ ได้ปลาตะเพียนบ่มาเอาโลดครับนี่พี่น้อง เต็มกะละมังเลยดูดูนี่ เดินเลาะตลาด หลักสามครับพี่น้องครับเริ่มสิเห็นกระสอบ ที่ถูกตัดออกวางเรียงรายนะครับหลายซ่าอยู่นี่ซีเมนต์ หน่อไม้กระแสนนะครับ กองเดียวนี่แสนครับขั้นหลายหลายกองก็สิเป็นล้านพุ่นล่ะครับพี่น้องเฮ็ดเด้อครับทางที่ มีเห็ดอันนี้โอ้เห็ดอหย่างมหัศจรรย์แท้นี่
เห็ดเฟืองธรรมชาติ
อืม เห็ดเฟืองธรรมชาติพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดคือกันบ่นี่
แม่น
เห็ดอีหยังอันนี้ เปิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาเราพุ่นน่ะปลาโธ่พี่น้อง คัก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  ปลาสดสดปลาใหม่ๆ เออย่านลูกค้าบ่พอใจขูดเก็ดออกให้อีกต่างหาก ปาดโธ่พี่น้อง ซื้อไปปิ้งเนาะคือสิคักเนาะ อืม สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยเสียงว่าจอยๆมาแล้วครับลุงปีเตอร์เลาะเสาะแซบครับ มื้อนี้พามาบุกตลาดนะครับตลาดหลักสามครับพี่น้องครับเป็น ตลาดมื้อวันเสาร์ครับรู้สึกว่าคนสิหลายคึกคักเป็นพิเศษเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า อาหารหรือว่าเมนูที่เด็ดๆในช่วงหน้าฝนนี่นะครับสิมีเมนูอีหยังเป็นพิเศษ และ อีหยังสิหลายกว่ากันนะครับพี่น้องครับระหว่างปลากับหน่อไม้ไปเบิ่งกันครับพี่น้องไป มาตลาดเช้ามื้อนี้ครับพี่น้องครับรู้สึกว่าสิคึกคักเป็นพิเศษนะครับ พี่น้องป้องปายเฮา ซื้อของซื้อเครื่องซื้อแนวอยู่แนวกินขนม อันนี้ขนมครับนี่เพิ่นขายขนมอย่างบ่นี่
ขนมปีกล้วยจ้า
สบายดี นี่ครับเฮ็ดเสร็จแล้ว
กล้วยหนีบจ้า
กล้วยหนีบ
แม่นจ้า
กล้วยหนีบนะครับ
กล้วยหนีบจ้า
โอ้เอาบักกล้วยมาหนีบ
โดย
กล้วยเป็นหน่วย
แผ่นทองม้วนนี่แหละ
กล้วยเป็นหน่วยหน่วยเอามาหนีบ สบีดาย อ่าอันนี้เพิ่นมักกินมะกล้วยนี่บ่ สบายดีน้องสาวชื่อว่าจังใด
เอ้ยสบายดีชื่อเมย์
น้องเมย์
โดย
น้อง
ชื่อพลอย
น้องพลอยอยู่บ้านใดนี่
บ้านเวียงวิไล
เวียงวิไลโอ้ไก่แน่จังนี่ไป
บ่ได้ไก่ประมาณเก้านาที
สาวนาทีก็ฮอดเวียงวิไล ไปทางใดเฮือเวียงวิไลเฮือเดียว ไปทางนี้ ลักสองอีหยังนี่บ่
เออแม่นแม่นรักสอง
ลักสองนี่บ่ห้องเวียงวิไลบ่โอ้ น้องพลอย เพิ่นหาเอาอย่างนี่หาบักกล้วยหนีบ หาเอากล้วยหนีบบ่
หาเงินทอน
หาเอาเงินทอน
ทอนจ้ะ
โอ้ถ้าเอาตังทอนซื้อๆใส่แนวซื้อเมื่อ
แม่นจ้ะ
ได้อย่างเมื่อ
แล้ว
ได้พักได้ ซาลาเปา
เปล่า
กินบ่บักกล้วยหนีบสิเลี้ยงบักกล้วยหนีบกินบ่
กิน
กิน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 เอาเอาเอาให้เพื่อนเร็ว
โดย
อืมเลี้ยงบักกล้วยหนีบผู้สาวจังหน่อยหนึ่งซะก่อน
เด้อเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวยังท่าออเดอร์
โอ้แม่ค้าคืองามแท้มื้อนี้
โดยท่าออเดอร์อยู่เด้อจ้า
อ่าบัดเรายิ้มน่ะนะ เอออย่าคือดารา
แม่นแม่นโอ้ยแม่เจ้าจะคืออันพ่อค่อยเนาะ
ดาราเกาหลี เอ๊ อย่าลืมไปติดตามเบิ่งเจ้าของเด้อ
เลย
อยู่ซ่อง
นี่ช่องไหน
หนุ่มนานครพนมแล้วก็เพจเพจ
ลุงปีเตอร์ติดตามตลอดเด้อลุงปีเตอร์เด้อ
เพจหนุ่มนานครพนม สบายดีโอ้บักข้าวโพดละผม
สบายดี อร่อยได้
อร่อย
จะนานนะฮะนะก็ซอยๆห้ามเนี่ยลุงปีเตอร์
เอามา
คนบักงามๆมาเอิ้นลุงเอิ้นอายเหรอวะ
นี่นี่นี่เอาให้เราคนละถุง
แหม ไอ้แป้งซื้อให้นี่
เออ
เฮ้ยเข้าใจนะ แม
โดยเดี๋ยวเอาบักกล้วยอีกเท่าใดของเจ้า
่ สาวพันจ้า
สามพันเนาะโอเค
โดย ติดตามตลอดนะปีเตอร์เอ้ย
นั่นดีอ๋อ
ไปเลาะให้เลาะหน้าค่ะ
เพิ่นกำลังติดตามซ่องของลุงปีเตอร์อยู่นะครับพี่น้อง
มีอันใดแหน่บ่ ข้อยเขียนบ่ถูก
เห็นอยู่บ่ ไปเบิ่ง
มันเขียนอิหยัง
เลาะเซาะแซบเอาเกือบสิถึกแล้ว
สระอา ใส่แม่นบ่
เออ
จ้า ซาลาเปา
เออสระอาใส่น้ำ
ซาลาเปา เอาเท่าไหร่พี่ โอเค
เลาะเซาะแซบนั่นดี
ติดตามแล้ว
เออติดตามแล้ว
ฮะ
อาจสิลงระหว่างสองซ่องนี่แหละบ่แน่ว่าสิลงซ่องใด
โดย
ซ่องใดพร้อมสิลงก็ลงก่อน
<laughs>
เออเป็นหยังคือมาตลาดแต่เช้าแท้ผู้ใดให้มา
เฮ้ยชวนมา
ผู้นี้ ผู้นี้ให้มา
อันนี้ชวนมา
ส่วนมาปกติมาแต่เช้าบ่บ่มา
บ่เคยมา
บ่อ่ะแล้วปกติอันบ่บ่ได้มาตะลงตลาดเฮ็ดเวียกหยังปกติ
ฮะ
เรียนหนังสือบ่
เอ่อ ตอนนี้เฮ็ดเวียกเป็นนักเสิร์ฟ
เฮ็ดเวียกอยู่ไส
อยู่หลักสองนั่นแหละ
หลักสองเป็นฮ้าน
โดย เป็นร้านแบบขายเครื่องเล่นเด็กน้อย
เครื่องเล่นเด็กน้อย
แม่น
อ๋อไปขายเครื่องแล้ว
ไปเป็นนักเสิร์ฟอยู่ร้าน เพราะมีอา อาหารให้กินอยู่หั้นนำ
โอ้มีเครื่องกินในอยู่หันนำ
โดย
ก็เลยไปเป็นพนักงานเสิร์ฟ
โดย
อยู่หันทั้งสองคนเลยบ่
โดย
อยู่ห้างเดียวกันโอ้ถ้าสะพอเพิ่นส่วนกันมาเนาะ เฮ้ๆเงินเดือนหลายอยู่บ่
เงินเดือนได้ ล้านป่า
ล้านปลายก็พอได้กินเนาะบ่บ่บ่พอสิรวย
<laughs>
กับพ่อ
เออเอาเป็นกำลังใจให้แต่ว่าบ่แน่ดอกอาจสิเป็นนางเอกช่องของลุงปีเตอร์ก็ได้
อันนี้
เผื่อมีผู้บ่าวคนไทย
เอ้ย
เพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นสิมาขอเฟซบง เฟซบุ๊ก
<laughs>
สิให้เพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นมาขอสิให้เพิ่นอยู่บ่
ให้บ่พี่ ให้อะไร
ให้เนาะถ้าผู้บ่าวไทยมามักสิมักนำเพิ่นอยู่บ่
อันนี้ก็บ่ บ่รู้เลย
บ่ฮู้ต้องลมตัวจริงก่อนเนาะ
<laughs>
เดยตาหักครับน้องสาวสองคนลุกแต่เช้าเป็นวัยรุ่นนะครับที่ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าพากันมาตลาดซื้อเครื่องซื้อของซื้อไปกินเองบ่นี่
แม่น
บ่ซื้อไปกินเจ้าของบ่ได้บ่ได้ซื้อไปให้แม่ให้หยัง
แม่บ่อยู่
บ่แม่ไปใส่
แม่เมือบ้าน
เมื่อบ้านล่ะ
แม่น
อ๋อเพิ่นท่าเอาบักกล้วยหนีบเด้อพี่น้องเด้อก็ลุงปีเตอร์สิยืนเว้านำเพิ่นโดนๆนี่บ่แม่นลุงปีเตอร์ไปสลอสแหล่มักเพิ่นได้เออพี่ลุงปีเตอร์มักแม่ค้าพี่
บ่ได้ จ้าบ่ได้สโลเทเลด้วยจ้า
น่าฮักนะแม่ค้าเราน่าฮัก
เติมกินอัธยาศัย
ยังบ่ทันได้เข้าตลาดซ้ำครับมายืนค่าอยู่นี่
จ้า ขนมหนีบร้านดังจ้า
มาโอ้นี่นี่ขอเบิ่งเนี่ยวิธีการ
วิธีทำจ้ากล้วย
นี่วิธีการคือเอาบักกล้วยมาแล้วก็เอาแผ่นใส่หนีบ
เอาแผ่นใส่หนีบ
โอ้มันสิเป็นสองสั้นจังซี่บ่
แม่นจ้ะ มันจะเป็นสองสั้น
จ่ายเงินเพิ่นไว้ก่อน
จะสีฟ้ามาหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
โดยสามแผ่นสิบสองพัน
สิบสองพันกีบเอาติบติบ
โดย อุ้ย ขอบใจจ้า ตังละสามพันกี
<laughs> แม่ค้ายิ้มงามนี่แหละพี่น้องเอ้ยก่อปะนี่ฮะไปพี่น้องย่างเลาะตลาดนำกันซะก่อนครับฝั่งนี้ก็จะเป็นซีนเป็นหมูนะครับเป็นเนื้อหมูเป็นเนื้องัวเป็นของกินสดๆนะครับที่ตลาดหลักสามของเฮานะครับเปิดแต่เช้าเด้อครับเด้อเพิ่นเปิดขายเครื่องแต่เช้าๆนะครับมีสิ้นแห้งมีสิ้นสดนะมีผักสดมีปลาสดนะครับอยู่ตลาดนี้นี่ผักสดๆเลยพี่น้องสบายดีราคาบ่แพงครับมีหมูสดๆเนาะมีรถขนส่งโดยสารยูไปเบิดมือเบิดเวนมีส่งผักมีส่งเครื่องยิบย่อยนะครับไปหาเบิ่งข้างในก่อนแผนกซับซับต่อไปอันนี้ก็แผนกยู้ครับกันยู้ต่อไปคือกันนี่ก็ได้แผนกยู้อืมสิ้นหมูครับพี่น้องเข้ามาในตลาดกับบรรยากาศเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นไส้ใหญ่พี่น้องไส้ใหญ่ไส้น้อย
โดย ตับขาว
อืมตับขาวบ่ไส้ตับขาวโอ้นี่ตับขาวพี่น้องเอ้ยเลือดนะครับใครบ่มีเลือดมาเอาอยู่นี่ใครขาดเลือดมาเอาอยู่นี่ตลาดหลักสามนะครับเด้อนี่มาเอากับแม่ค้านี่เด้องามๆกำลังกินเฟอบ่
ขอบคุณ
ข้าวปุ้นขายดีบ่ช่วงนี้เฮ็ดนา
ขายดี
ขายดีเนาะแสดงว่าช่วงประเทศหน้าเพิ่นซื้อเมื่อหลายเนาะ
โดย
โดยโดยขอบใจเด้อเฮ้ยงามแท้เนาะแม่ค้านี่เนาะแม่ค้ามีแต่ผู้งามเด้อครับคนอันนี้เพิ่นมาเอาหยังเอาไส้
เอาไส้เป็นปอบมื้อนี้กินไส้
อ๋อ เพิ่นขาดไส้เด้อครับเด้อเพิ่นเลยมาเอาไส้
โอ้มื้อนี้เป็นปอบมื้อนี้
เป็นปอบเพิ่นมา
แม่นเป็นปอบ
อืมพุ่นแม่ค้าเฮาเฮ็ดป๊ะๆอยู่
ว่าแม่ค้าหน้าหวาน
ตาฮักตาฮักครับพุ่นน่ะหน้าใสๆซะล่ะโอ้ยบาดยิ้มแฮงงามบัดนี้ว่ามันนางเอกนางเอกหนังสดับอืมพี่น้องเอ้าหยอกเพิ่นอยากได้ใส่มาเอาอยู่นี่นะครับอยากได้ใส่น้อยใส่ใหญ่นะครับมาเอาได้นะครับที่ตลาดหลักสามนะถ้าอยากได้ปลาต้องมาเอาร้านนี้ตอนนี้ยังเหลือแต่ปลานิลเด้อครับเด้อตัวใหญ่ๆปลานิลน้ำเทินบ่นี่แม่นบ่แม่นอีหลีส่วนแม่ค้านี่บ่แม่นน้ำเทินเด้อครับเนี่ยเลาะเสาะแซ่บ แม่ค้าก็ยังคั่วให้คือเก่าเด้อครับเด้อ เออบ่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมคือใส่เก็ตให้พร้อม เลาะเซาะแซบซ่องไฟฮะเด้อ YouTube YouTube เลาะเซาะแซบ แล้วก็ เพจก็เลาะเซาะแซบ เด้อ เออมีแล้วก็มีซ่องอีกซ่องหนึ่งหนุ่มนานครพนมไปเลือกเบิ่งให้ครบเด้อ เออเผื่อไปออกซ่องใดซ่องหนึ่ง TikTok อะอ้ายปีเตอร์หรือว่าลุงปีเตอร์เด้อ TikTok นะเด้อ
อ่า
ครบเลย ห้วยพี่น้องเบิ่งดูเพิ่นมุ่งหยังกันอยู่หั่นโทษเด้อ
เดิน
มุ่งเอาซื้อปลาบ่ฮะ โอ้เพิ่นซื้อปลาเด้อพี่น้อง มีปลาหลากหลายเลยครับปลาเพิ่น พูดอ่ะ ปลาใหม่ๆสดๆ บรรยากาศตลาดหลักสามจะเป็นอย่างซี่แหละครับยามมาเช้ามา มาเลือกเอาโลด อยากได้ปลาโจกบ่ ได้ปลาตะเพียนบ่มาเอาโลดครับนี่พี่น้อง เต็มกะละมังเลยดูดิ ปลาเนื้ออ่อนก็มีนะครับนี่อันนี้พ่อห้องปลายังครับ ปลานางน้อยพี่น้องงามงาม ปลาปลาเสื่อมบ่นี่เอาไปไปไปอย่างนี้ โอ้
ก็ได้เอ้ย
พูดปลาแซ่บพุ่นปลาพอนบ่นะ
โดย
ปลาพอนปลาข้อปลา เอินนะครับผมกำลังเห็ด ทางพุ่นปลาร่วม อืมปลาร่วมเลือกเอาเลย อยากได้แบบใดเลือกเอานะครับเพิ่นคั่วให้ นะ ทางพี่คั่วกบ อบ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 ทางพี่ คั่วอย่างเดียวพี่น้อง อืมกบลาว คาด นะครับ
แม่ให้หมู
ไก่
เพชรนั่น
ก็เอามาขายด้วยครับเนื้อไก่ก็ได้ ใหญ่สะเลย นะครับ หมักพริกครับรับประกันมีแต่หน่วยเพชรเพชร คันหมดเพชรแล้วเอามาคืนได้นะครับ
ซีมเรามึงนะซอยได้ไหมซอยได้ไหม
ซิมฟรี หมักพริกเรากองเท่าไหร่
กองสิพัน
กองละสิบพัน
แมน
เอามาสองกอง
เออดูดูเอาให้เพื่อนไปนะสองกองนี่นี่ ซอย หมักเพชรธรรมชาติเด้อหมักเพชรธรรมชาติเด้อ
หมักเพชรธรรมชาติปลูกเองบ่
แม่นปลูกเอง บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
แน่นอน แน่นอนเลยบ่ได้ตุ
เฮ็ดเป็นสองถุงเลยลูก
เออ
ถุงละถุงละกอง
เออถุงละกอง เอาเอาขอบใจ
เพิ่นมาขายเครื่องซอย ลูกบ่นี่
โดยโดยโดยลูกสาว
ลูกสาว
โดย
พักโรงเรียนมาช่วงนี้
โดยโดยโดยครับนี่
พักโรงเรียนก็เลยมาขายเครื่อง
โดยมาขายเครื่องน้ำพ่อ
มาขายเครื่องน้ำพ่อ
แม่นลูกสาว
เก่งเก่งเก่งฝึกไว้ลูกฝึกไว้
ลูกสาวเดียว
เออค้าขายนี่แหละเฮ็ดให้เฮา มีเงินมีรายได้
โดยโดย
เฮ็ดโลดอืมบ่เสียหาย
สองกองอ่ะ คือ
โตใจเด้อ
อันนี้น้องอีหยัง
น้องบุญมี
ฮะ
บุญมีแม่
บุญมี
บุญมีโอ้โหเป็นคนมีบุญตัวนี้ไหม น้องบุญมีเฮียอยู่สั้นไหนแล้วลูก
เรียนอยู่มสาม
มสาม
มสามแล้วโอ้เอาจังไหนก็จบแล้วเนาะมเจ็ดบ่
มสาม
ฮอดบ่ฮอดมเจ็ดบ่ ฮอดเนาะสิเป็นหมอบ่หรือเป็นหยัง
ฮอต ฮอต
เป็นเชฟโอ้ฮอดสิได้เพราะว่าเชฟในอนาคตตัวนี้ถ่ายไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อน้องบุญมี
ขอบใจหลาย
เพิ่นสิเป็นเชฟกระทะเหล็กอ่า ขอบใจเด้อ โดยโดย พี่น้อง ปลาตองตัวเดียวครับพอรออยู่นี่ แล้วก็มีไข่ปลาพี่น้อง อืมไข่ปลา ไข่ไข่ไก่ ถ้าพูดกับเบิร์ดแหละครับปลาก็ได้อยากเบิร์ดแล้วนะ ทางพี่กับพักคือเก้าครับพี่น้องครับ พักกิโลละ สิบห้าพันกีบโลละบ่ โอ้แม่ค้างามกว่าเก่าเพราะยังเราจับซื่อๆได้นี่ ขนาดเราจับพักซื่อๆแล้วยังงามป่านนี้ กระเซินว่าเราสิกินคู่มือนะ สั่งน้ำหนักพี่น้อง กิโลละสิบห้าพันกีบนะครับสิบห้าพันกีบกับประมาณ ประมาณจักบาทเหรอ ไล่เป็นเงินกับประมาณ เศร้า เศร้าสองเศร้าสามบาทบ่ได้บ่ไหมครับ สิบสิบห้าพันกีบ เศร้าบาทเนาะ ประมาณเศร้าบาท แม่นบ่ บ่ฮอดอีกสิบกว่าบาทเนี่ยบ่โอ้เดี๋ยวนี้แฮงถือลงหลายนะพี่น้องเอ้ย เอ้ากะยาดอกครับค่าเงิน เมืองไทยเฮาก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนลาวเพิ่นก็ใช้เงินกีบคือเก่า ก็คือเก่าเนาะราคาก็ส่ำเก่าหั่นแหละเพราะว่าอย่าเอาไปเทียบกับเงินอื่นก็พอ เฮาก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติแม่นบ่ ที่อ่อนซ้อนสั่งตื่นเช้ามาก็กินคือเก่าจ่ายคือเก่า เอ้าในฐานะที่เจ้าคุยนำข่อยเกินหนึ่งนาทีเจ้าบักพริกเมื่อกินให้มันแซ่บ
อ๋อขอบใจเด้อ
ฝากเจ้าเด้อ
ใจเด้อ
โดย แม่ค้าคือกัน เจ้ามีผักแล้วเจ้าเอาบักพริกมากิน
ขอบใจ
<laughs> แม่ค้าคืองามแท้ หันมายิ้มไหมเนี่ยบาทหนึ่ง <laughs> หยอกเราหยอกเรา เดินเลาะตลาด หลักสามครับพี่น้องครับเริ่มสิเห็นกระสอบ ที่ถูกตัดออกวางเรียงรายนะครับหลายซ่าอยู่นี่ซีเมนต์ หน่อไม้กระแสนนะครับ กองเดียวนี่แสนครับขั้นหลายหลายกองก็สิเป็นล้านพุ่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> อิ้วอืม แม่ค้าก็จนหัวเราก็ได้เนาะ หลายกองก็เป็นล้านว่าซั่นก็สิแม่นความเล่าหั่นล่ะ กองหนึ่งก็ยังเป็นแสนแล้วเนาะ นอกจาก หน่อไม้กระแสนแล้วก็ห้องเป็นยังไงนี่
ผักก้านจอง
ผักกั้นจองเอาไปซุปบ่
ไปซุปก็ได้ปิ้งก็ได้ปิ้งป่นก็ได้
โอ้ไปซุปก็ได้เมื่อนี้คนคือหลายเถอะฮะ
มื้อนี้เป็นวันเสาร์
วันเสาร์คนเลยหลายครับพี่น้องครับ ลุงปีเตอร์มาถึงมือแม่ค้าคนงามคนเก่าคนเดิม เป็นคนที่ขยันที่สุดในโลกตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่หูจักเรา
อ๋อ
บ่เศร้าตีนเศร้ามือผู้ใดได้เป็นเมียนี่สำว่าได้นางฟ้ามาเป็นเมีย
เอ้ย
เราเป็นคนหู้ผู้ดีแล้วก็ขยันขันแข็ง
โอ้ยพอเถอะมอนครบไปเลยมอน
เออ
รักคนโทรักผู้ดี
อิสาผัวเราขนาดเลย <laughs> บอกผัวเจ้านี่เด้อบอกฝ่ายอิสาเรา
เออขอบใจขอบใจ
<laughs> หยอกเราตลอดมาย่ำใดก็ได้อืม ป้าดน้องไม้กระเซียนยังไม่ใหญ่แท้นี่ น้องไม้กระเซียนคือกันหมดแม่นี่
ไม่เรียกน้อง
ฮะ
ไม่เรียกน้อง
ไม่เลี้ยงน้องบ่นี่อันนี้ดิ
คือกัน
คือกัน
แมงมัน
โอ้แหนงมันมันคล้ายๆกันหน่อไม้กระเซียนมันยาวๆอะนะ หน่อไม้เลี้ยงน้องครับอันนี้แม่ค้า นะคุณ บรรยากาศตลาดของเฮาก็สิคึกคักคึกคื้น ม่วนซื่นโฮเซลบ่ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวยายถามเราก่อน เราอยู่ดีมีแห้งสบ
โดยโดยไปโดย
สบีได้
โดยอยู่ดีแม่ง
โอ้ยบ่ได้ไปหา
ไปเที่ยวนั่งได้เลยในโดนได้
นี่แหละมาเลาะทางเมืองลาวเฮานี่แหละ
บ่เห็นมันอ่ะ
ยังมีคือเก่าเด้อครับเด้อแมงแคง แมงแคงข้าวสาร บักหอยครับ บักพริกนะครับพี่น้องผักพงผักพาย ผักขยงขะแยงมีครบเบิด แวะอุดหนุนได้นะครับส้มปลาก็มีพี่น้อง
โลเท่าไหร่มื้อนี้
หลายโอ้ปลากดสดๆเลยครับนี่ ปลากดปลากดสดๆเลยนะกระปูก็มี
เจ้าบ่ได้บ่รู้ต้องเจ้าใหญ่ของเขา
เห็ดเด้อครับทางพี่ มีเห็ดอันนี้โอ้เห็ดอย่างมหัศจรรย์แท้อันนี้ อืม
เฟืองธรรมชาติ
เห็ดเฟืองธรรมชาติพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดคือกันบ่นี่
แม่
เห็ดอีหยังอันนี้
เอ็นน่ะนะ
เอ็นโอ้ เอ็นแห้งพี่น้องเอ้ยว่ามันเห็ด ห้วยแม่นหยังอันนี้ เขาว่าโก้ปานห่านนี่แม่นอีหลีเนาะ มันสิบ่เคยที่สิเอาหัวลงเด้อพี่น้องเอ้ยโก้ปานห่าน ใส่กระสอบมาระวังเด้อระวังเด้อ มันสวบหำเด้ ปาดโถ กระโพดว่าหน่อไม้ดอกอันนี้ฮะพี่น้อง หน่อไม้เป็นสังคือมะยาวแท้อันนี้พู ปื๊ดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยาวยาวแล้วก็เอามาจักออกให้แบบนี้อีก อันนี้น้องอย่างอันนี้
น้องพลอย น้องพลอยน้องหัว
บ่ มันคือขาวแท้เหรอ มันคือขาวคือเกลี้ยงงามแท้
น้องในท้องมันน้อง
อืม อันนี้บักหอยหอมนะครับพี่น้องนี่ หน่วยใหญ่ๆสำนี้พอดีกินนะครับโลเท่าไรมือนี่ แปดสิบพันโลละแปดสิบพันก็ถือว่าบ่แพงเพราะว่าไปถามเมื่อวานนี้ร้อยเศร้าหมดเลย เออ ประมาณแสนเศร้าโลหนึ่งเพิ่นขายเมื่อวานอยู่ บ้านโคกพี่น้องเอ้ย เห็ดเพาะก็ยังพอได้กินอยู่เด้อครับเด้อยังพอมีให้ได้ย่ำอยู่จักหน่อยอยู่ เต่าน้อยครับผู้ใดอยากซื้อไปปล่อยมาเอาอยู่นี่เด้อ อืมเอี้ยนนี่คือกันครับอยากซื้อไปปล่อย นะครับตัวน้อยๆนี่ ซื้อไปปล่อยบ่เอ้ย ปล่อยอยู่ในน้ำโขงหมดแล้วเนาะ เพิ่นซื้อเอี้ยนไปปล่อยสภาพน้ำก็มีอยู่นี่มีเป็นศูนย์ร่วมมาง่ายๆนะครับ เปิดพูดปลาพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก มีแต่ปลาดุกปลานิ่นพี่น้องไอ้พูดนะ สับลาบเลย อันนี้ผู้สาวครับนี่ผ้าแดงๆนี่ เฮ้เฮ้เฮ้ เออ ทางพี่กับหน่อไม้คือกันเด้อครับเด้อทางพี่ก็ได้เด้อ หน่อไม้เผาแล้วครับทางพี่ สบายดี เออเผาเรียบร้อยแล้วเด้อทางผุนเด้ออืมจักให้ กำลังสิกินข้าวกัน อืม กำลังสิกินแล้ว ปิ้งยังอันนี้ฮะ
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่วะ จะคือคือปิ้งแล่นแท้
ปลาปิ้งไก่ปิ้งแรง
แม่นนี่วะผู้ใดปิ้งมาให้จะเป็นตาแซ่บแท้
ลูกสาวแล้วปิ้งไง
โอ้ไปหามาแต่ใส่ โอ้อยากกินเด้ปิ้งแล่นพี่น้องไอ้แซ่บแซ่บเลย
น้ำในแม่มาเลย
เฮากินเฮาเคยกินมกแลนเทื่อหนึ่งโอ้เฮาติดใจขนาด อืม อันนี้มีหน่อไม้กระแสนนะครับนี่ นี่ครับอันนี้กองละแสนนี่ครับนี่อันนี้แสนนั้นแสนกับสองแสน พันฮอดสิบกองก็แม่นล้านนะครับหน่อไม้ล้าน เฮ้ เนี่ยครับ คุณซื้อเครื่องซื้อของเมื่อโอ้ยเป็นตะม่วนเนาะคุณอะ ย่างน้ำหลังกันรวยไล่รวยไล่ปานพวก ก็หางกันไป <laughs> คนหลายพี่น้องไง แม่ค้าเฮากะคือเก่าละคุณอะงามกว่าเก่าอีก หน้าใสขึ้นจักใส่ครีมหยังดอก นะจะใส่ครีมหยัง <laughs> จักใส่ครีมอีหยังเราวะ สมพักเราก็มีคือเก่าเด้อครับนี่ พี่น้อง แซ่บๆละสมพักสมปลาเรา กบเรา เอียดเราหูอ้าโถพี่น้อง ปลาเราพุ่นนะอ้าโถพี่น้อง คัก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  ปลาสดๆปลาใหม่ๆ เออ ย่านลูกค้าบ่พอใจขูดเก็ดออกให้อีกต่างหาก ยังแต่เมื่อเฮ็ดกินสู่กินอยู่เฮือนครับพี่น้องเอ้ย บอกเล่าเราวะคันใส่เมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮือนก็บอก สิเมื่อเฮ็ด นอกจากขูดเก็ดปลาให้แล้วนะครับ ต้องสั่งเพิ่นไว้นะครับว่าช่วยเมื่อทำให้กินนำ เพิ่นก็สิคิดราคาพิเศษ ข้าแม่ค้างามเฮ้ย ใส่หมวกแห้งเป็นตะเบิ่งนะประเทศพี่น้องเลย หน้าเราใสขึ้นนะครับ ช่วงนี้ หน้าเราเป็นใสๆขึ้นเออเราไปใส่ครีมอย่างมาบัดนี้เขาต้องหู้ให้ได้ เขาอยากใสคือเรา <laughs> เจ้าไปใส่ครีมสั่ง บ่ได้ใส่เศร้าเองวะ
แม่
หน้าใสเม้งเลยบัดทีนี้งามกว่าเก่าอีกบัดทีนี้พี่น้องหน้าเลี้ยวอีก เพราะว่าจัดแขวเด้ พอจัดแขวแล้วพอแขวมันเข้ารูปเข้าร่างแล้วหน้าก็จะเลี้ยวขึ้นอีก ก็งามเป็นตะเบิ่งของเราเด้พุ่นน่ะ นี่ นี่ผู้หนึ่งครับนี่งามบ่ คันงามเราคอมเมนต์มาเด้อ กำลังคั่วปลาอยู่ มีดได้ในมือฮะ โอ้พี่น้องอันนี้ปลาโจกหลังเขียวนะครับ ปลาโจกหลังเขียวโลเท่าไหร่ปลาโจกหลังเขียว ห้าสิบพันอันปลาที่มันกำลังเลือกอยู่นี่ดิ ปลาปากโลเท่าไหร่ เศร้าห้า ว่าไงห้าสิบพันกับตีเป็นเงินไทยกับประมาณ สามสิบสี่สิบบาทนี่นะแม่นบ่ตอนนี้ เนาะประมาณนี้แหละเนาะ สามสิบกว่าบาทพี่น้องเอ้ย บ่แพง แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งลาวเฮากะยังใช้เงินกีบคือเก่า ก็มีค่าท่อเก่าบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงปลาปือเฮาก็คือเก่ายังพอได้กินอยู่แต่ว่าไปซื้อ เครื่องของที่เป็นของไทยนี่ก็จะแพงขึ้นมาจักหน่อยเนาะ มันสิแพงเฉพาะของที่เป็นของมาจากเมืองไทยเพราะว่าราคามันสูงขึ้นนะครับ คนก็สินิยมกินปลาครับช่วงนี้เพราะว่าปลามันเป็นย่ามมัน ย่ามปลาน้ำของอืม เบิ่งเราเลือกเอาประมาณ สี่ห้า กิโลพอแล้วเราเอาเมื่อปิ้ง สู่แฟนเรา อืม เสียดายเขาไม่ได้เป็นแฟนเรา เขาก็เลยไม่ได้กินปิ้งปลาเรา ไปย่างเลาะกันต่อไปพี่น้องเอ้ย ทางที่มีแผนกซับด้วยครับเด้อโปกโปกเปกเปกมาเล็กเปกปากอืมซับไป นะ ปลาในตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง อืม ตาอ่อนซ่อนอีหลีเด้อครับตลาด หลักสาม เช้ามือวันเสาร์ครับคนกสิหลวงหลายพายย่ามเนี่ยจังหน่อย อันนี้พัก
มันละพันซักข้าวทอง
พักอีหยังแม่
พักข้าวทองลูก
โอ้พักข้าวทอง บ้านเฮาห้องพักข้าวตอง
บ่
กินเข้าไปข้าวๆจังหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นยาด้วยครับเด้อ เป็นยาดีนะครับ ทั้งพี่คำพ่อปลามันตายครับพี่น้องไข่มันมาอยู่ผีเบิด <laughs> ปลามันตายหัวกับบ่มี อืมเลยตายซ้ำครับปลากระได เป็นตัดตอนไว้ให้เรียบร้อยปลายังอันนี้ ปลาสวายเนาะโลเท่าไหร่ หกสิบพันเท่านั้นครับพี่น้องนี่บ่ อันเดียวกันบ่นี่ อันนี้ยังยังบ่ได้เอาหัวมันไปใส่ครับยังอยู่ครับอืม อืมห้าโตโลละห้าสิบพันโอ้ถ้ายังบ่คั่วนี่ห้าสิบพัน ถ้าคั่วแล้วเนี่ยหกสิบพัน ป๊าดโถพี่น้อง ซื้อไปปิ้งเนาะคือสิคักเนาะ อืม อืม ซื้อเมื่อปิ้งพี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าดโถ คักขนาดคั่วให้พร้อมเด้อครับเด้อแผนกคั่วคั่วเท่าไหร่พ่อคั่วนะ คั่วโลเท่าไหร่คั่ว คันคั่วโลห้าสิบบ่ อืมคันบ่คั่วเด้
คั่ว
สี่สิบพันก็ได้อืม อันนี้ส้มเจ้าเก่าเจ้าเดิม นะครับเพิ่มเติมคือความใหญ่ นะครับส้มอยากใหญ่ๆขึ้นนะครับเพราะว่าใบตองมันหนา <laughs> อืมส้มพัก
ป่าแพงสีป่าแพง
เออ ฮะ ปลาแพงบ่โอ้ซีนปลาแพงด้วยครับเด้อต้องเข้าใจจังหน่อยนะครับ
แม่นแหละสีป่าแพง ป่าแพง
ผมมีส้มผักเสี้ยนมามื้อนี้
หมูมี
อ่านผักเสี้ยนกับบ่มีอีก
เสียนหมูมีเลยค่ะ
โอ้เบิดเนาะ โดยโดยโดยห้านสมเกษียณประจำของลุงปีเตอร์ครับนี่ซื้อมือฝากพ่อนี่เรามักขนาดเราจำคนน้ำพ่อค่อย เรามัก
วันเนาะ
โดย สบายดี
โดยสบายดี
มาซื้อที่สั่งเนาะ
ซื้อไก่นี่ดิ
ซื้อไก่มาแม่
แม่
อ๋อเอาไก่เมื่อลาบ
เมื่อต้ม
เมื่อต้ม
ต้มใส่ปลาแดก
ต้มใส่ปลาแดก
ลืมต้มใส่น้ำปลา
บ่ไก่ต้มน้ำปลาน่ะบ่
โดย
โดยโดยโดย หอยอันไข่นกกระทาบ่มาขายซ้ำเนาะบ่มาโดนแล้วบ่
โดนแล้ว
มันบ่มีไข่บ่
ละเทื่อเรามา
ฮะ
ที่ละเทื่อ
ทิศละเทื่อทิศใดเรามา
มันละมักมาจักมือจักมือใดที่หนึ่งเรามามือหนึ่งมือหนึ่งสองเทื่อแล้ว
อ๋อเราบ่ได้มาคู่มื้อโดยโดยขอบใจเด้อโดยงวกมาทางฝั่งซ้ายจังหน่อยครับพี่น้องครับมีหน่อไม้เผานะครับสังเกตของแท้นะครับเผาแท้ๆเลยเพราะว่ามือแม่ค้าอยากเริ่มดำๆจังหน่อยละครับพี่น้อง
ไม่ได้ดำธรรมดาแกะทำไมนี่
แกะหน่อไม้ครับพี่น้องนี่
เผาจะว่านั่น
ขออย่างเดียวแม่ค้าอย่าหลงสาวเอามือไปลูบผู้ดังเจ้าของเด้อบ่สั้นละมีหนวดเด้
เป็นลายต่างเลย
<laughs> บ่สั้นแม่ค้าสิมีหนวดพี่น้องหน่อไม้เผาหน่อไม้หยังอันนี้ฮะ
หน่อไม้กระซะ
กระซะบ่ขายจังได
มัดสิบพัน
มัดละสิบพันกีบนะครับเด้ออันนี้ซีนแห้งครับพี่น้องนี่ซีนแห้งงามงามมันเป็นเห็ดไว้เป็นมัดเป็นมัดมัดเท่าใดแม่ซีนแห้งนะ
เก้าพัน
สามพันเท่านั้นครับพี่น้องกำลังเป็นที่นิยมสำหรับคนที่ออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเออช่วงนี้กำลังเฮ็ดนาครับ คนกับซีซีหลายๆมือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของมื้อนี้ครับเข้ามาว่างเว้นจากภารกิจเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มาหาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินผักทั้งพี่ก็หลายครับผักสดๆงามๆโอ้คักๆๆโอ้ยหน่อไม้กระแสนโพดโพบักโม่บักแตงครับกองอยู่นี่บ่แม่นสิบล้านพุ่นบ่นี่เนาะยายเออหน่อไม้กระแสนเจ้าบ่แม่นสิบล้านบ่อยู่นี่มันกองใหญ่ <laughs> กองน้อยๆยังว่าหน่อไม้กระแสนอันกองอยู่นี่หน่อไม้กระล้านคักๆแล้วค่อยว่ามันหลาย <laughs> เบิ่งหน่อไม้กระแสนเราเด้อครับพี่น้องเด้อจึ๊บโอ้โหหน่อไม้กระล้านทะลุผลึกว้ายสิบแสนกระล้านหนึ่งแล้วเนาะสองผัวเมียซอยกันแกะหน่อไม้กระแสนพี่น้องเอ้ยนี่กระอ่อนซ่อนอันนี้ก็หน่อสารงามขึ้นตาสั่งเรียบร้อยครับหน่อสารพี่น้องหน่อสารครับอันนั้นคอนแคนบ่นะฮะ
คอนแคน
โอ้ตีทุกคนให้คักๆนี่นะคอนแคนนี่ขอถ่ายคักๆนี่พี่น้องมาแล้วเด้อครับคอนแคนเด้อหน่อสารกับคอนแคนนี่เพิ่นสิเอาไปใส่น้ำกันพี่น้องนี่เบิ่งนี่คอนแคนกับหน่อสารนี่ครับพี่น้องเพิ่นสิเอาไปแกงใส่น้ำกันนี่แบบนี้แบบนี้นี่นี่เซ่เป็นกองแบบนี้นี่เอายุบเอายุบเอาเอาตื้มใส่ให้เพิ่นนั่นดิอยากได้อันยาวๆเนาะโอ้โหนะแมงแคงคักขนาด
หกสิบ
นี่นี่นี่หน่อแสนครับ
นอกตา
หน่อสารครับ
คนแคนเฮ็ดเพาะ
หน่อคอนแคนนะครับอันนี้เห็ดเพาะ แมงแคงแมงแคงเข่าสาร พี่น้อง โอ้ โอ้คักมือนี่อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนตลาดพี่น้องเอ้ย คักเนี่ย ยอดขายของเฮาทะลุเป้าแล้วครับกำลังสีเมื่อแล้ว สำหรับ จามเอ็น สบายดี เออ ผู้สาว บ้านอะไรอย่างงางงัวงัวอย่างนะเหล่างัว ปิดเทอมมาช่วงนี้ บ่ฝากบอกหมู่เด้อสิไปยามอยู่เด้อ เดยเดยเดย